สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสองสองทุ่มตรงแบบนี้นะครับทาง ทู เจ็ดสิบเอ็ด และ สี่สิบแปด นี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยเดี๋ยวนี้เราคุยกันครับแน่นอนตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ดรเสรีวงศ์มณฑาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะคุยกับอาจารย์นะครับย้ำกันอีกทีว่าไม่ใช่กอล์ฟกับอาจารย์จะคุยกันสองคนนะครับเราเปิดโอกาสให้ผู้ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยได้คุยกับเราส่งข้อความของคุณมาที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับจะทักทายอาจารย์จะอยากถามจะเมาท์มอยเรื่องละครฝนตกรถติดน้ำไม่มีใช้อะไรเงี้ยเบาๆสนุกสนุกก็ได้นะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ เลยเราทักทายกันตลอดเวลาใครที่ดูสดๆใช้อันนี้นะครับส่วนหลายคนครับอาจารย์ดูรีรัน เราก็บอกว่าถ้าดูรีรันไม่เป็นไรอยากถามอาจารย์ไปถามที่ Facebook ของรายการครับ Facebook แล้ว slash เสรีดราม่าครับมี ภาพเคลื่อนไหวอะไรที่รู้สึกเป็นดราม่าแปะไว้ก็ได้เดี๋ยวเราตอบกันหรืออยากถามอะไรเดี๋ยววันนี้เรามีคำถามจาก Facebook ด้วยแต่ขั้นตอนสุดท้ายใครที่ถนัดเขียนและชอบเขียนเรามีที่อยู่ของรายการเรานะครับใครก็ตามที่เขียนอยากเขียนจดหมายก็ส่งมาตามที่อยู่นี้นะครับ จดหมายฉบับใดได้รับการเลือกมาตอบเนี่ยเรามีของรางวัลให้ด้วย อ่ะมาที่ Facebook กันหน่อยเมื่อกี้ย้ำไปหาอาจารย์บอกว่าหลายคนดูรีรันเพราะเราเรียน สองสามครั้ง
อ่ะมา
เขาบอกว่ามีคำถามจาก Facebook นะครับ slash เสรีดราม่าคำถามแรกเขาบอกอาจารย์คะเห็นด้วยไหมคะกับพระราชบัติพระราชบัญญัติชีวิตคู่
เห็นด้วยสิคะ
เนาะก็ว่าเป็นคำตอบที่
คือณเวลานี้เนี่ย
ครับ
<coughs> ก่อนเราจะพูดว่าเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยเรามองปัญหาก่อน
อ่าฮะ
นะครับ ปัญหาอันแรกก็คือว่า คนที่เขาอยู่ด้วยกัน
ครับ
ทำมาหากินมาด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ถึงเวลาเสียชีวิตขึ้นมานะคะ
อืม
ไม่สามารถแบ่งอะไรออกมาได้ญาติพี่น้องที่เสือกใสไล่ส่งทีบออกจากบ้านเนี่ยเอาไปหมด
อืม เอาไปหมดอือฮึ
นี่ปัญหาแรก
ครับผม
ปัญหาที่สองเขาอยู่ด้วยกัน
อ่าฮะ
เขาควรจะมีสิทธิ์ได้ลดหย่อนภาษีเหมือนคนที่แต่งงานแล้ว
อ่า
แต่ปรากฏว่าพวกเขาต้องจ่ายภาษีคนโสดอย่างพี่เนี่ยจ่ายภาษีคนโสดมาตลอดเวลา
อ่าฮะ
จนถึงอายุหกสิบหก ทั้งทั้งที่ชีวิตไม่ได้โสด
อ่า
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
นะครับอยู่ด้วยกันมาเป็นห้าปีสิบปีอะไรก็แล้วแต่ จะต้องผ่าตัด
อ่ะ
ก็ปรากฏเซ็นไม่ได้
เซ็นไม่ได้เพราะว่า
เพราะไม่มีความผูกพันอะไรกันเลยนะไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันเลย
อือฮึ
คือถ้าเกิดพ่อแม่รับได้ ไปตามพ่อตามแม่มาได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่บางคนเนี่ยถูกพ่อไล่ถีบออกมาตั้งแต่อายุสิบห้า
ตั้งแต่
นะครับถึงเวลาที่ต้องเซ็นว่าผ่าตัดได้ไหมตามตัวกันไม่เจอ
อ่า
นะครับนอกจากนั้น
ครับ
เวลาถ้าเกิดตายอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ
อ่าฮะ
เอาศพออกจากโรงพยาบาลไม่ได้
ก็อย่างที่อาจารย์บอกคือพอไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกันเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์เอาศพออกอยู่แล้ว
ต้องไปตามพ่อตามแม่ซึ่งไม่ไม่ต้องการลูกคนนี้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปไหนมาไหนอ่ะสมมติพี่เนี่ย
ครับ
เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย มีงานอะไรก็แล้วแต่งานมงคลสมรสอะไรเรียนเชิญดรเสรี
อือฮึ
นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนอื่นอ่ะอย่างเช่น
อ่าฮะ
เรียนเชิญพลเอกประยุทธ์และภรรยา
อ่าก็เป็นพร้อมคู่ชีวิต
อ่ะเขาก็ไปด้วยกันได้
อ่า
แต่ของเราอยากไปสองคนอีกคนก็บอกอ่ะก็ในบัตรเชิญไม่มีอ่ะแล้วจะไปได้ยังไง
เขาไม่ได้เชิญ <laughs> ไม่มีไม่ได้เชิญฉัน ใช่จะไม่ได้เชิญฉัน
แต่เราก็อยากไปด้วยกันเราไม่อยากจะไปคนเดียวในงานแต่งงานในงานบวชในงานอะไรก็แล้วแต่แต่การจ่าหน้าซองเนี่ยเขาไม่สามารถจ่าว่าเรา
อือ ว่าอือ งั้นแสดงว่าอาจารย์ก็เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
มีเถอะมีเถอะ
เนาะนะครับอ่ะ
แต่ก็ต้องขออยากเพิ่มนะ
อยากเพิ่มอะไรอาจารย์
คนที่แปลงเพศให้เขาได้ใช้นางสาวได้ไหม
อ่านั่นก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมายอีกระดับหนึ่ง
เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยเวลาเขาไปต่างประเทศเนี่ย
ใช่น่าสงสาร
แต่งหญิงมีหน้าอกหน้าใจ
ไปถึงฝั่งนู้นคนงงเป็นมิสเตอร์
เฉาะเรียบร้อยแล้วแต่พาสปอร์ตเป็นมิสเตอร์
ใช่อ่ะอันนั้น
ถ้าไปเปิดพิสูจน์มันก็ไม่มีแล้วนะ เออ
<laughs>
นะคะ
นะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปมีคำถามหนึ่งเขาบอกว่าถามมาทาง Facebook นะครับบอกกรีซเนี่ยจะมีโอกาสหลุดจากยูโรโซนไหมครับอาจารย์
ก็เขายอมรับเงื่อนไขต่างๆแล้วเพื่อไม่ให้หลุดไง
เนาะ
เพราะฉะนั้นก็คงไม่หลุดแล้วล่ะถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับเงื่อนไขสิเขามีสิทธิ์จะหลุดแต่นี่เขายอมรับเงื่อนไขแล้ว
มีโอกาสใช่แต่ตอน แต่ว่าในประเทศเขาก็ยังวุ่นวายวุ่นวายอยู่เนาะอาจารย์อ่ะก็เอาใจช่วยเขาแหละนี่คือตัวอย่างครับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูสดๆอย่างคืนนี้ก็สามารถไปถามอย่างนั้นได้นะครับแต่ว่าใครที่ดูสดอยู่นะครับบอกเลยว่า
ค่ะ
สี่ หก สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยวก็คอยช้อปปิ้งคำถามให้อาจารย์อยู่เรื่อยๆอ่ะเข้าประเด็นดีกว่า ทีมงานครับอาจารย์เตรียมประเด็นต่างๆเอาไว้ไปดูกันว่าวันนี้จะมีประเด็นอะไรบ้างเชิญเลยครับ
ปลัดสาวบึงกาฬเซ็กซี่ประหลอดแตกงานเข้าสองเด้ง ปลัดสาวบึงกาฬกราบขอโทษเหตุโพสต์ชุดลายพรางฟิตเปรี้ยแจ้งภาพหลุดชุดชั้นในสยิวอ้างถูกแฮ็กยันไม่มีคลิปโป๊วอนหยุดทำลายก่อนปิด เฟซบุ๊ก หนี ดีเจภูมิฉากกลับดราม่าดำน้ำให้อาหารปลา ดีเจภูมิเปิดศึกท้าเจอจ่าเจี๊ยบเพจดังออนไลน์เหตุโดนจวกเละหลังโพสต์คลิปให้อาหารปลาใต้ทะเลเจ้าตัวลั่นจบอังกฤษเกียรตินิยมยันไม่เสียหายด้านนักวิชาการชี้กระทบระบบนิเวศ ป่วนระดับโลกเรียนไทยแผลงฤทธิ์ไกลถึงนาซา ขายขี้หน้าเกรียนคีย์บอร์ดไทยป่วนสตรีมไลฟ์ YouTube นาซาถ่ายทอดสดดาวพลูโตอ้างไม่มีใครเดือดร้อนดราม่าค่าจัดเก็บเหตุขยะวาระแห่งชาติ วาระแห่งชาติขยะล้นเมืองนโยบายจ่ายเพิ่มสิบเท่าคือทางออกจริงหรือ
เรียกว่าประเด็นวันนี้อาจารย์หลายอันมันต้องยาวแน่ๆเลย
ไม่แต่มันมันหนักจัง
เช่น <laughs> ก่อนเข้ารายการอาจารย์ฝากบอกว่าถามอะไรเบาๆมาได้ค่ำคืนวันที่จะได้
ไม่คือรายการเราอยู่รายการซุปเปอร์บันเทิงนะคะ
บันเทิง
ถ้ารายการอย่างนี้เนี่ยมันต้องไปอยู่รายการข่าวแล้ว
เนาะอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้หนักมากครับเป็นเรื่องราวของปลัดสาวเอ่ออยู่ที่อำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬครับเขาชื่อคุณเจสุดายอดสิริก็เป็นการโพสต์โพสต์ภาพถ่ายลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวของเธอแต่ว่าคือภาพเนี่ยฮะอาจารย์เป็นชุดปฏิบัติการนอกสถานที่แล้วก็เป็นชุดที่ค่อนข้างฟิตแล้วก็ท่าโพสที่แสนเซ็กซี่ที่สำคัญทุกภาพเนี่ยเกิดขึ้นในที่ทำงานซึ่งเป็นสถานที่ราชการพอมีภาพออกมาครับอาจารย์ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมเพราะในฐานะนักปกครองแล้วก็เป็นข้าราชการด้วยพอคนวิพากษ์วิจารณ์เสร็จปุ๊บเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษครับบอกว่าพอดีลองชุดใหม่เล่นๆนะครับซึ่งพอเอ่อ ภาพออกมาเนี่ย ปลัด อธิบดีกรมการปกครองก็เรียกไปตักเตือนแล้วตอนนี้ยังไม่จบอาจารย์พอมีภาพนี้ออกไปคนก็ไปขุดคุยก็พบว่ามีภาพคล้ายนะครับต้องย้ำก่อนปลัดสาวในชุดชั้นในแล้วก็ถ่ายกับอดีตแฟนแล้วก็ลือต่อเลยว่าเนี่ยมีคลิปโป๊แน่นอนอย่างนี้ปุ๊บล่าสุดปลัดสาวก็เลยออกมายอมรับผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ภาพส่วนตัวส่งให้อดีตแฟนจริงแต่เป็นภาพเก่าซึ่งโดนแฮ็กข้อมูลเพราะเธอส่งไปใน inbox ของแฟนและจะดำเนินคดีกับคนที่โพสต์แล้วก็มองว่าให้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะที่สำคัญไม่เคยถ่ายรูปโป๊และก็ไม่มีคลิปโป๊แน่นอนวอนให้สังคมหยุดทำลายพร้อมบอกมีจิตวิญญาณนักปกครองอย่างอย่างแน่นอนอย่าเหมารวมว่าเธอทำงานไม่ดี อาจารย์ครับเอายังไงดี
เอางี้
<laughs> ครับ
พี่รู้จักคนที่รู้จักเธอเป็นการส่วนตัว
อ่า
นะครับเป็นคนบึงกาฬ
อือฮึ
<coughs> เขาบอกว่าเธอเป็นคนทำงานดี
อ่า
นะครับ และเป็นคนนิสัยดี
อ่า
อันนี้ฟังจากคนที่เขารู้จักนะครับ
ฟังจากที่คนอื่นเล่าอ่าฮะ
แต่อย่างไรก็ตามนิสัยดีทำงานดีเอาวางไว้ก่อน
อ่ะ
นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องความเหมาะสม
ครับ
คนไทยเราเนี่ยเราถูกสอนให้รู้จักคำว่ากาละและเทศะ
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นในสถานที่ทำงานเช่นนั้นในช่วงเวลาเช่นนั้น การใช้ชุดนั้นคงไม่เหมาะสม
อ่าไม่เหมาะสมทั้งชุด
อ่าฮะ แล้วก็ ในแง่ของการโพสท่าก็ไม่เหมาะสม เพราะถ้าเกิดเป็นการโพสท่าในลักษณะของการเป็นพนักงานเป็นปลัด พัฒนาหรือปลัดอำเภอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรจะต้องโพสกิริยาท่าทางแบบนั้น
ก็น่าจะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการที่โดนต่อว่าไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกินไป
อ่าฮะ
นะคะเพราะว่า กิริยาท่าทางแล้วการใช้ชุดที่มันฟิตเปรี้ยขนาดนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับกาละและเทศะ
อ่าฮะ
แต่สิ่งที่เธอวอนนั้นวอนขอนั้นก็เป็นเรื่องจริงว่าอย่าเอาการแต่งตัวแบบนี้ของเธอเนี่ยมาประเมินการทำงานของเธอว่าคนเป็นคนทำงานไม่ดี
อ่าฮะ อื
เพราะว่าเราคนที่รู้จักเขาบอกเลยว่าเธอเป็นคนนิสัยดีและทำงานดี
งั้นก็แสดงว่าคุณผู้ชมเห็นป่าวว่าภาพภาพเดียวน่ะมันเปลี่ยนต่อให้คุณทำดีแค่ไหนคุณแล้วยิ่งลงใน
นะคะ ใช่ พี่ถึงบอกต้องระวังนะ
ครับ
ทีนี้มาเรื่องต่อไปเรื่องนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกเธอพลาดมาก
เรื่องที่สอง อ่าฮะ
นะคะ ก็คือรูปที่เธอค่อนข้างว่าวิว
อ่า
นะคะ
รูปที่แปลว่าเป็นรูปโดนแฮ็ก
อ่า แล้วก็เป็นภาพที่อยู่กับแฟน
ครับ
ประการแรกเนี่ยต้องชมเชยเธออย่างนะ เธอไม่ปฏิเสธ
อ่า
นะคะเธอไม่ได้บอกหน้ามงหน้าเหมือนอะไรทั้งสิ้นเธอไม่ปฏิเสธ
มันเหมือนไม่เลยเธอบอกว่าเธอใช่อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือว่า
ครับ
เธอบอกว่าเธอถ่ายรูปแบบนั้นแต่เธอไม่เคยโป๊ก็เป็นการยืนยันว่าเธอไม่เคยแก้หมด
อือฮึ อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีรูปแก้หมดเมื่อไหร่นั้นต้องไม่ใช่แน่เพราะเธอพูดแล้วว่า
ต้องไม่ใช่แน่ อ่า
เป็นรูปเธอจริงที่ส่งให้แฟน ทาง inbox แล้วก็โดนแฮ็กมานะครับซึ่งข้อนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่อยากจะบอกว่า
ใช่ของส่วนตัวใช่ครับ
คนเราสมัยนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังนะคะคุยกันในไลน์เขาก็สามารถแคปเอามาเผยแพร่ได้
ครับ แคปไลน์ใช่
นะคะหรือคุยกัน inbox เขาก็สามารถดึงเอา inbox ออกมาเผยแพร่ได้ถ้าเกิดเขาคิดจะแกล้งเรา
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะแฮกหรือไม่แฮกก็ไม่รู้แหละแต่เป็นอันว่าการที่เราใช้ ไอ ที โดยไม่ระมัดระวัง
ครับ
ใช้โซเชียลมีเดียโดยไม่ระมัดระวังเราสามารถถูกแคปมาประจานได้
และอย่างที่อาจารย์เตือนเตือนเสมอนะว่าไม่ว่าเราทำอะไรแล้วโพสต์ลงไปวันนี้
นะครับ
ถ้ามันไม่ดีเนี่ย ห้าปีสิบปียี่สิบปี
มันก็จะยังอยู่
มันจะยังอยู่
นะคะทีนี้ต่อไป คำตอบของเธอเนี่ย
ครับ
พี่ก้ำกึ่งกับการตำหนิและการชมเชยนะ
อ่าฮะ
คือเธอบอกว่าไอ้ภาพเธอกับแฟนเก่าเนี่ย
ครับ
เป็นธรรมชาติของมนุษย์
อ่าใช่ครับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
นะฮะ ซึ่งอันนี้พี่ชมเชยในแง่ความจริงใจของเธอ
อืม
นะเธอก็บอกว่าเธอเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
อ่า
ซึ่งมันก็มีความต้องการน่ะ
มี มีรักโลภโกรธหลงทั่วไป
อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเธอเอ่อมีอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
อือฮึ
อ่ะอันนี้พี่ชมความจริงใจ แต่พี่ตำหนิเธอก็คือว่า คุณจะเป็นธรรมดาอะไรก็ตามคุณถ่ายทำไม
เนาะ อาจารย์เตือนเสมอ
คุณถ่ายทำไม คุณอยากจะมีอะไรก็มีไปสิถ่ายทำไม
เนาะ
แต่ที่สำคัญก็คือมีคนหนึ่งเข้ามาโพสต์
ครับ
บอกว่าคนที่เธอไปยุ่งด้วย
อ่าฮะ
ไม่ใช่คนโสด
นั่น
เป็นคนมีเมียแล้วมันก็ยิ่งทำให้
ไปใหญ่ไปกันใหญ่โต
ไปกันใหญ่โตเรื่องลุกลามนี่มันเกิดจากการที่เธอใส่ชุดฟิตแล้วโพสต์เป็นนางแบบแท้ๆเลย
เรียกได้ว่าสนุกโดยไม่ได้คิดนิดเดียวเรื่องมันผันผวนไปหมด
คือถ้าไม่มีตรงนี้นะคะ
ก็ไม่มีใครไปยุ่งกับเธอ
ก็ไม่มีใครเอารูปเธอกับสจคนนั้นมาปรากฏ
อือฮึ
และเธอก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้น นะคะ แล้วเวลาเธอชี้แจงเธอก็ไม่ระมัดระวังว่าการตีความของคนแปลว่าอะไร
อืม
อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์
อืม
ก็แปลว่าเธอเห็นด้วยกับ Sex without marriage
อ่า
การมีเพศโดยไม่แต่งงาน ซึ่งแน่นอนในสังคมมีเยอะแยะ แต่การเป็นข้าราชการ
ทำไม่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
คุณทำแต่คุณจะพูดได้ยังไง
พูดไม่ได้ไม่ได้ห้ามพูด
นะ คุณจะมาพูดบอกธรรมชาติของมนุษย์ได้ยังไง
<chuckles> แล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนราชการนี่เวลาเขามีอะไรแบบนี้เขาถือว่าผิดผิด
ผิดผิดวินัย
ผิดวินัยใช่
ผิดวินัย และยิ่งถ้าบอกว่าเป็นคนมีเมียแล้วก็ยิ่งผิดใหญ่เลย
ยิ่งผิดเข้าไปอีก ผิดศีลธรรมเข้าไปอีก
ผิดศีลธรรมด้วย
อืม
และผิดวินัยในแง่เป็นชู้
อืม
ซึ่งพี่ไม่รู้เรื่องจริงเป็นยังไงนะอันนี้พี่ไม่ได้สรุปเป็นเรื่องจริง
ครับ
แต่พี่อยากจะบอกว่าจุดกำเนิดทุกอย่างเริ่มต้นจากการแต่งตัวฟิตแล้วโพสเป็นท่านางแบบ จึงทำให้มีรูปที่
เรื่องมันก็ใหญ่โตไปหมดใช่
ว่าวิวออกมา
อือฮึ
แล้วพอวันว่าวิวออกมาเป็นรูปเธอกับผู้ชาย
อือฮึ
ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าเป็นเธอจริง
ครับ
และเธอก็ยังยอมรับว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์
อะฮะค่ะ
นะครับ
เฮ้อ
ซึ่งการพูดอย่างนี้ ก็ลองคิดดูคนที่เขาอ่านระหว่างบรรทัดเขาจะแปลว่าอะไร
เนาะระหว่างบรรทัดมันมีเยอะไปหมดนี่แหละครับ
คนก็ต้องแปลว่ามีอะไรกันจริง
มีมันก็ก็ ถูก
<coughs> แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าสจคนนั้นเป็นโสดมันก็โอเค
มันก็จบแล้วไปไม่ถึงเรื่องไหน
เป็นการผิดระดับหนึ่ง
อะฮะ
นะครับผิดในแง่ขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
นี่แต่ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดวินัย แต่ถ้าบังเอิญสจคนนั้นมีเมียเนี่ย แล้วถ้าคนจะเอาเรื่องเธอจริงๆเนี่ย
ครับ
น่าสงสารเธอเลยนะ เธอจะโดนเอาเรื่องจริงๆด้วย
เนาะก็เรียกได้ว่าเรื่องนิดเดียวมันกลายเป็นเรื่องที่ลุกลามใหญ่โตต้องทำอะไรต้องคิดเยอะๆทุกอย่างจริงๆนะอาจารย์
มันก็เหมือนเอาอย่างนี้นะก็บางทีเราทำผิดอะไรบางอย่างกับแม่เนี่ยนะครับ
ครับ
แทนที่แม่จะด่าเรื่องนั้นนะแม่ขุดความผิดเรื่องเก่าประมาณอีกแปดสิบสองเรื่องมาด้วย
<laughs> โอ้คนทางบ้านเข้าใจจริงๆเลยใช่แม่จะไม่ได้อ่านเรื่องเดียว
ใช่ไหม เออเราไปซื้อเสื้อใหม่มานี่แกซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วเหรอ แกจะซื้อไปถึงไหนฮะไอ้กางเกงยีนตัวนั้นก็เหมือนกันฉันไม่เข้าใจแกมีกี่ตัวแล้วแกไปซื้อมาทำไม
อืม
ใช้เงินเปลืองนะเรื่องใช้เงินเปลืองเนี่ยฉันจะบอกให้ฉันรู้นะนอกจากขอจากฉันเธอจะไปขอของพ่อเธออีกใช่ไหมนี่เป็นการใช้เงินอย่างชนิดที่เรียกว่า
สามเรื่องละ
เอาไปเที่ยวเอาไปเตร่เรื่องเที่ยวก็เหมือนกันฉันบอกแกแล้ว
สี่แล้วครับ <chuckles> สี่เรื่อง
บอกแล้วว่าไปไหนมาไหนให้กลับมานอนบ้านแกไปนอนที่บ้านเพื่อนทำไมแล้วเพื่อนแกแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะ
ห้าเรื่องเพื่อนเออ <laughs>
อย่างไอ้วิทย์เนี่ย ฉันไม่เคยไว้ใจมันเลยมาทีนึงโอ้โหท่าทางเหมือนคนเมาตลอดเวลาเหมือนคนสูบบุหรี่เรื่องบุหรี่เนี่ยฉันพูดกับแกแล้วนะ
นี่ครับคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเห็นง่ายมากเลยเรื่องนิดเดียวหนึ่งเรื่องพอคนมันคุยไปเรื่อยมันถาไปเป็นห้าหกเจ็ดแปดได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นแทนที่จะเป็นเรื่อง ใส่เครื่องแบบอย่างไม่เหมาะสมโพสท่าไม่เหมาะสม
กลายเป็น
มันไปว่ามีรูปว่าวิว
วิวเดี๋ยวจะ
รูปว่าวิวกับผู้ชายและผู้ชายคนนั้นมีเมียแล้ว
ผู้ชายมีเมีย และยังตอบปัญหาแบบ ไม่รักษา
ใช
ขนบธรรมเนียมประเพ่ณี เอางี้คุณผู้ชม ไม่รู้แหละเรื่องนี้จะจบยังไงคือถ้าถ้าเป็นเรื่องอย่างที่เราสองคนคุยกันเนี่ยระบบราชการมันก็ต้องมีการตรวจสอบของกัน
น่ากลัวค่ะ
อยู่นั้นนะฮะ
ต้องใช้คำว่าน่ากลัวค่ะ
เรา เราก็หวังว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็นี่คือตัวอย่างที่ให้น้องๆดูคุณผู้ชมดูว่าจะโพสต์อะไรโพสต์แต่เรื่องดีงาม
ใช่
คนไม่กดไลค์ช่างมันเพราะเราเราจะไม่ต้องนิยมความไลค์จากเรื่องไม่ดีนะครับดังนั้นจำเอาไว้อ่ะคุณที่มีประสบการณ์แบบนี้ส่งข้อความมาเล่าให้เราฟังหน่อยนะครับที่
ใช่
สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวเปิดเบรกหน้ามาเผื่อมีข้อความอาจจะคุยกันช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องราวของดีเจภูมิสักครู่เดียวครับ
ค่ะ